ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เขมรเตรียมเละจ่อส่งเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมมือดีที่สุดจากทุกเหล่าลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเสริมความโหด ชายแดนไทยกัมพูชาไฟลุกแน่กองทัพไทยจะส่งเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมรวมมือดีจากทุกเหล่าบุกพื้นที่เสี่ยงพร้อมปะทะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาค่ะทางด้านของเพจกองบัญชาการกองทัพไทยได้โพสต์ความเคลื่อนไหวของกองทัพ แล้วก็ได้มีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมรบของหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วม ซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นหน่วยที่น่ากลัวและเขี้ยวเล็บแน่นค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมหัวกะทิจากทุกเหล่าเอาไว้ในทีมเดียวกัน มีรายละเอียดบอกว่าแน่นพร้อมรบหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมเดินหน้าฝึกเตรียมความพร้อมณกองพลรบพิเศษที่หนึ่งจังหวัดลพบุรีโดยมีพลโทสุเมธพรหมตุตผู้บังคับบัญชาศูนย์การต่อต้านก่อการร้ายสากลเป็นประธานเปิดการฝึกพร้อมภาษาศักยภาพหน่วยรบพิเศษจากทุกเหล่าทัพและตำรวจไทยเพื่อรับมือทุกสถานการณ์เสี่ยงสูงซับซ้อนและฉับพลันฝึกวันนี้เพื่อรบต้องชนะรวมพลังฝีมือเทคโนโลยีแผนยุทธศาสตร์เพื่อปกป้องเสถียรภาพและอธิปไตยของชาติอย่างมั่นคง โดยล่าสุดค่ะ สิบแปด มิถุนายน หกแปด ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะ ผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็มีการอัปเดตถึงความพร้อมของหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วม มีรายละเอียดบอกว่าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมเตรียมความพร้อมหน่วยรบพิเศษปฏิบัติการพิเศษเหล่าทัพตามแผนป้องกันประเทศกองพันจู่โจมฝึกการกวาดล้างคูติดต่อขุดคูเลตลึกแค่ไหนก็ไม่รอดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมความพร้อมของหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วมที่สนามยิงปืนยุทธวิธีกับกลางดอนจังหวัดลพบุรีซึ่งจัดกำลังพลจากหน่วยรบพิเศษและหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เข้ารับการฝึกทุกเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมจำนวนกว่า สามร้อยหกสิบ นายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในทุกระดับทั้งในส่วนบังคับบัญชาฝ่ายอำนวยการและหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่าทัพในการดำเนินการแสวงข้อตกลงใจวางแผนการปฏิบัติการพิเศษรวมถึงการเตรียมความพร้อมของหน่วยรบพิเศษและปฏิบัติการพิเศษเหล่าทัพตามแผนป้องกันประเทศหลังจากรับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมการฝึกผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะก็ได้เข้ารับชมการฝึกการใช้อาวุธทางยุทธวิธีการเคลื่อนที่เข้าปะทะและเดินทางไปยังสนามฝึกการกวาดล้างคูติดต่อกองพันจู่โจมเพื่อรับชมการฝึกกวาดล้างคูติดต่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้พบปะพูดคุยให้กำลังใจผู้เข้าร่วมการฝึกด้วยความเป็นกันเองและชมการสาธิตการใช้ระบบโดรนตรวจการโดรนทิ้งระเบิดและโดรนโจมตีทางยุทธวิธี การฝึกครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของการบูรณาการขีดความสามารถของหน่วยรบพิเศษ ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทุกเหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการปฏิบัติการร่วมกันอย่างมีเอกภาพสอดคล้อง ซึ่งจะเสริมสร้างความพร้อมในการปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วม เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศได้อย่างเต็มขีดความสามารถ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของพลเอกทรงวิทย์ก็ยังได้ให้กำลังใจเหล่านักรบค่ะว่าสวัสดิการที่ดีที่สุดก็คือการฝึกที่หนักและสมจริงมากที่สุด เพราะมันคือสิ่งที่จะทำให้กำลังพลมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะสามารถกลับไปอยู่กับครอบครัวภายหลังจากที่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ได้
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ